ท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่ฟุตบอลลีกได้ก่อกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นรูปแบบนะครับที่เป็นสากลนั่นหมายความว่าเปลี่ยนจากถ้วยพระราชทานกอมาเป็นฟุตบอลไทยลีกนับตั้งแต่ปี 2539 24 ครั้งมาแล้วนะครับที่มีการแข่งขันกันแล้วก็ได้แชมป์นะครับมาหลายต่อหลายทีมด้วยกันนะครับแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เราต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นอะไรที่พลิกความคาดหมายแบบสุดๆเขาว่ากันว่าเป็นเหมือนกับเทพนิยายไทยลีกเลยก็ว่าได้นะครับกับการคว้าแชมป์ของฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นครั้งที่ 9 เมื่อปี 2547 นะครับนับมาจนถึงตอนนี้ก็ 17 ปีแล้วนะครับแต่เชื่อว่าแฟนบอลที่อายุเกิน 30 ปีขึ้นไปที่ติดตามฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับก็คงจะยังไม่ลืมนะครับกับตำนานการคว้าแชมป์ของทีมพนักงานยาสูบ ทำไมถึงเป็นเรื่องของตำนานที่เหลือเชื่อมากนะครับนั่นก็คือทีมยาสูบชุดนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้อยู่ในสายตาของบรรดาเกจิทั้งหลายว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ได้เพราะผลงานก่อนหน้านี้ของพวกเขาเนี่ยมันลุ่มๆดอนๆมาตลอดนะครับยังไม่เคยขยับเข้าใกล้กับคำว่าแชมป์เลย แต่ว่าอยู่ดีๆนะครับวันดีคืนดีปุ๊บเดียวพวกเขาโชว์ฟอร์มแบบม้วนเดียวจบแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกมาครองได้แบบชนิดที่เรียกว่าปากกาเซียนกี่ด้ามกี่ด้ามหักหมดนะครับนี่จึงเป็นเรื่องราวนะครับของวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันย้อนหลังตำนานการคว้าแชมป์ของฟุตบอลนะครับไทยลีกจากทีมสโมสรพนักงานยาสูบนะครับซึ่งเราจะไปคุยกับอดีตกัปตันทีมนะครับในชุดนั้นนั่นก็คือเจษฏา จิตรสวัสดิ์นั่นเองนะครับสวัสดีครับเจษฎาครับ
สวัสดีครับพี่โยครับ
ครับนะครับเราคงจะมีอะไรคุยกันอีกเยอะกันพอสมควรนะครับผมอยากให้เจษเล่าเรื่องนิดนึงก่อนนะครับเกี่ยวกับบรรยากาศของฟุตบอลลีกไทยในตอนนั้นซึ่งผมเชื่อว่าพวกบรรดาแฟนบอลที่เป็นแฟนบอลรุ่นหลังอายุประมาณ20กว่าๆเนี่ยก็คงจะนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ฟุตบอลไทยลีกเมื่อสมัยก่อนนี่มันเตะกันยังไงมีคนดูเยอะไหมแล้วมันเตะกันในรูปแบบไหน
ครับพี่ ครับ ครับ ก็ในสมัยก่อนนะครับมันจะเป็นเตะในสนามที่เป็นกลางนะครับ
ครับ
ที่มีคู่แรกด้วยมีคู่สองด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีถ้าเรานึกภาพออกไปภาพเก่าๆเนี่ยจะมีตลกขั้นครึ่งสนามตอนพักครึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับ
นั่นก็หมายความว่าแฟนบอลเองเนี่ยนะครับอาจจะค่อนข้างน้อยในช่วงเวลานั้นใช่ไหมครับ
ครับ ความสนใจของฟุตบอลในช่วงเวลานั้นอาจจะยังน้อยอยู่ครับพี่แต่ว่าจะมีแฟนพันธุ์แท้ของแต่ละทีมเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นบางส่วนเท่านั้น
ทีนี้เรามาพูดกันถึงพนักงานยาสูบกันเลยดีกว่านะครับคือเจดเองนี่เล่นให้กับทีมยาสูบมาก่อนหน้าที่จะคว้าแชมป์นี่นานหรือยังครับหรือว่าเล่นในช่วงปีนั้นเลย
ครับ นานแล้วครับพี่นานแล้วนานแล้วตั้งแต่4-5 ปีตั้งแต่เป็นเยาวชนนะครับ
เจดเล่นให้กับยาสูบเนี่ยคือช่วงตั้งแต่เมื่อก่อนที่ยาสูบจะคว้าแชมป์นี่หลายปีแต่ว่าทีมยาสูบเองในช่วงเวลานั้นที่เจดเข้ามาใหม่ๆจนก่อนที่จะคว้าแชมป์เนี่ย ผลงานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็หนีตกชั้นเกือบทุกปีครับแล้วก็เพย์ออฟเกือบที่จะตกลงไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งเราประมาณ3-4 ปีครับมันก็เป็นการที่แบบทำให้เราคิดว่าเราอยู่ที่นี่แล้วเราพัฒนาขึ้นได้อีกไหมอะไรเงี้ยก่อนที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากทีมงานของซัปโปโรเข้ามาเนี่ย
อืม
ผมมีโอกาสได้ไปร่วมซ้อมกับทีมหนึ่งแล้วด้วยที่จะย้ายออกไปครับ
อ๋อครับผมถามนิดนึงเรื่องของเงินเดือนเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอยากให้พวกบรรดาเด็กรุ่นหลังที่กำลังชมกันอยู่ใน
ครับ
YouTube ของ SIAMSPORT เนี่ยเขาได้รับรู้กันนิดนึงว่า เงินเดือนของนักฟุตบอลในไทยลีกเนี่ยอะสโมสรอย่างพนักงานยาสูบเนี่ยเขาให้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่อ่ะ
ตอนเป็นเยาวชนขึ้นมาเนี่ยตอนติดปีแรกๆได้ประมาณ4,000
4,000 บาท
ไม่รวมเบี้ยเลี้ยงสองเบี้ยเลี้ยงซ้อมอาจจะวันละ 300อะไรเงี้ยครับ
แล้วหลังจากนั้น อืม
หลังจากนั้นก็พอได้เป็นตัวจริงบ่อยๆได้ขยับเป็นตัวจริงบ่อยๆก็จะขึ้นมาประมาณ20,000แต่รุ่นพี่ๆอย่างกฤษณะวงศ์บุตรดีอะไรเนี่ยเขาขึ้นไป50,000อะไรหมดแล้ว
20,000พอ อ่ะก็งั้นก็ย้อนมาอีกนิดนึงคือตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งใจละว่า
ครับ
จะย้ายทีมแล้วเพราะว่าเบื่อกับการที่จะต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่ากลายเป็นว่ายืนอยู่บนเส้นเชือกที่มันพาดอยู่ตรงขอบเหวอยู่ตลอดเวลาว่ากันอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็ไปร่วมซ้อมกับทีมโอสถสภาแล้วครับไปร่วมซ้อมอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งเกือบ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 2
แล้วยังไง
เดือนนะครับแต่ทางพี่อ้วนเกียงศักดิ์ประทีปปกรณ์ชัยครับเขาก็บอกว่ามีทีมงานจากเซาเปาโลจากบราซิลมานะ
อืมอืม
ลองเข้ามาคุยกับเขาก่อนอะไรเงี้ยครับว่า
อืม
เขามีแนวทางยังไงเขาต้องการเราไว้ไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มีการพูดคุย
อ่ะพอเขาเรียกมาคุยกับคุณไทเกอร์ซึ่งเป็นทีมงาน
ครับ
เขาทีมงานใหม่เนี่ยที่เขาจะมาทำทีมยาสูบตอนนั้นเจดเข้าไปคุยแล้วเป็นยังไงบ้างการพูดคุย
ใช่ครับ การพูดคุยของพี่เขาพี่เขาก็จะให้มุมมองว่าลองดูอีกสักปีหนึ่งไหมเผื่อว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นแล้วก็ลองมาศึกษากับทีมงานของบราซิลดูเพราะว่าเป็นทีมงานจากซาเปาโลเลยอะไรเงี้ยในมุมมองของผมผมก็คิดว่าการที่ทำงานกับโค้ชต่างประเทศเนี่ยมันได้ประโยชน์แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ลองอยู่อีกสักหนึ่งปีเพื่อที่จะดูว่ามีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆไหมอะไรเงี้ย
อืม อ่ะแล้วหลังจากนั้นตอบตกลง say yes ไม่ไปโอสถละ
เขาก็จะมีทีมงานที่ค่อนข้าง คุณภาพของเขาครับมาไม่ว่าจะเป็นโค้ช จิตวิทยาอาจารย์แกดิเมียนะครับเป็นจิตวิทยาก็โค้ชประตูก็จะเป็นโมเรล่าอยู่แล้วที่ตอนนี้เรารู้จักว่าอยู่ในเมืองไทยค่อนข้างนานแล้วก็
รอยเตอร์
มีโค้ชฟิชใช่ใช่รอยเตอร์โมเรล่าครับแล้วก็มีโค้ชฟิตเนส
ครับ
มากอสอีกหนึ่งคนที่ทำงานร่วมกัน
อืม เขามาในช่วง pre-season นี่นานไหมหมายความว่ามาฝึกเราก่อนที่เกมการแข่งขันจะเปิดฤดูกาล
มาครบ ประมาณน่าจะประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือนเนี่ยมีความแตกต่างอะไรกับฤดูกาลที่ผ่านๆมาไหม
ใช่ใช่ อย่างแรกเลยคือเขาต้องเรียกคุยเรียกประชุมทั้งหมดทั้งทีมเพื่อ หาแนวทางร่วมกันการสื่อสารทางด้านภาษากาย การสื่อสารทางด้าน eye contact อะไรเงี้ยครับเขาจะออกมาชัดเจนว่าภาษากายเขาชัดเจนการทำงานแบบจริงจังในเวลาที่เขาทำงาน
อืม พอลงไปฝึกซ้อมจริงๆเนี่ยรูปแบบเขาเป็นยังไงครับการฝึกซ้อมเขามันดูแปลกแตกแปลกตาไปบ้างไหมเพราะว่าเจดเองก็ยังไม่เคยร่วมงานกับโค้ชต่างชาติสักเท่าไหร่ในตอนนั้น
และเขา แปลกไปเยอะพอสมควรครับในระหว่างที่ผมซ้อมกับโค้ชไทยเองก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการความเข้มข้นในการฝึกซ้อม
ครับ อืม
หนึ่งแล้วก็ ในเรื่องที่เขาเปลี่ยนสนามฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการส่งฟุตบอลมากเขาจะพูดว่าส่งบอลดีๆส่งบอลดีๆเกือบตลอดในการฝึกซ้อมเริ่มแรกเลยประมาณสักสองอาทิตย์ได้สองห้ามพูดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาที่เราเสียแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเขาบอกเป็นไรมันต้องเป็นอะไรมันต้องเป็นอะไรทำไมถึงเสียเขาพูดแบบนี้
อืม อืมอืม อืม
ที่เขากำหนดชัดเจนเป้าหมาย
ครับ
เขาจะเป็นแชมป์ หนึ่ง
อืม
ที่เขากำหนดให้กับทีมฟุตบอลเลย target เดียวเลยคือเขาจะเป็นแชมป์แล้วให้ target ต่อไปคือเขาอยากไปเตะกับทีมยุโรปโดยได้ยังไงบ้างหนึ่งคุณไป ACL ให้ได้ครั้งแรกที่ฟังจะเป็นไปได้ไงวะ
อืม
ทีมเราเพิ่งเพย์ออฟหนีตกชั้นมาเองนะ
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายแต่เมื่อเวลาที่เราทำงานไปเรื่อยๆความเข้มข้น
ครับ
ในแต่ละแมตช์ที่เราร่วมกันทำงานสปิริตในทีมอะไรเงี้ยมันค่อยๆทำให้เราเห็นภาพว่าเราสามารถเป็นแชมป์ได้
แท็กติกของเขาเป็นยังไงฮะมันซับซ้อนไหมหรือว่ามันทำให้เราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพได้บ้างไหมแท็กติกในการที่เขาใส่ลงไปให้กับเราก่อนที่จะลงสนาม
เทคนิคในการสอบใส่ให้ในแมตช์แรกที่เราไปเล่นเลยเนี่ยปัญหาหรือว่าอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยเขากลับมานั่งดูวิดีโอ analysis ก่อนเลย แล้วก็ชี้เป็นคนรายบุคคลเลย1
อืม
2 3 4 5 1ทำไมไม่เดินให้เข้าไปทำไมเกมรับ หลวมละหลวมขนาดนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแก้ตั้งแต่วิดีโอ
อืม
analysis ตั้งแต่แมตช์แรกๆเลยครับ
ซึ่งโค้ชไทยไม่มีนะไม่ได้ทำกันแบบนั้นเลยนะ
ในช่วงนั้นผมว่าน้อยมากในช่วงนั้นผมว่าน้อย
ใช้เวลาในการปรับตัวกับโค้ชแล้วก็โค้ชเนี่ยในการที่จะสร้างทีมขึ้นมาให้มันเริ่มที่จะเขาเรียกว่าสม่ำเสมอผลงานดีขึ้นเนี่ยเขาใช้เวลานานไหมในตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาล
ตั้งแต่เก็บตัวถึงเปิดฤดูกาลก็ประมาณ2แมตช์นะครับ 2-3 แมตช์ก็คืออาจจะประมาณรวมแล้วก็ประมาณ2เดือนเดือน2เดือนเนี่ยครับ
2-3แมตช์
ที่จะเห็นว่าเป้าหมายหรือว่าวิธีการมันค่อนข้างที่จะชัดเจน
ครับ
เล่นรับแน่นแล้ว ก็เล่นเกมรุกโดยการ ทำเกมรุกโดยการโต้กลับให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้ความสามารถของโจเซ่ดาซินวาเองแล้วก็
อืม
การร่วมเล่นของน้องอิทธิพลพูนทรัพย์หรือว่า
อืม
ชักประภพอุตสาหพรมอะไรพวกนี้ครับครับ
เอาง่ายๆว่าฝึกมาในแบบรูปแบบที่คู่ต่อสู้นี่คาดกันไม่ถึงด้วยกับระบบการเล่นใช่ไหม
ใช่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 ครับแล้วก็การทดแทนกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจกัน
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผลงานของ ยาสูบเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าช่วงแรกๆก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเหมือนกับว่าเสมอเยอะไปหน่อยเนื่องจากว่าเน้นในเรื่องของเกมรับมากกว่าเกมรุกเองเนี่ยก็มีแค่โจเซ่ดาซิลวาที่ยังพอฝากความหวังเอาไว้ได้
ครับ
ยาสูบมีโอกาสที่จะลุ้นหมายความว่าพวกบรรดานักฟุตบอลเนี่ยเริ่มที่จะมองไปถึงแชมป์แล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาไหนนัดที่เท่าไหร่ประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ตอนแรกๆเรายังไม่ได้เป็นแชมป์ด้วยนะครับเลกแรกอ่ะ
อืม
เราน่าจะเป็นที่สามแล้วพอ
ครับ
มาเลกสองเนี่ยเรายิงได้เยอะขึ้นเรา ไม่เสียประตูเยอะขึ้นมันทำให้แต้มเราขยับขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วมันทำให้เรามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ได้ในช่วงสักก่อนที่จะหมด ฤดูกาลประมาณ3แมตช์3แมตช์สุดท้าย4แมตช์สุดท้าย3 แมตช์สุดท้าย
อ๋อ 3-4 แมตช์สุดท้ายต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าในฟุตบอลไทยลีกในปีนั้นเนี่ยนะครับมีการแข่งขันเนี่ยมีทั้งหมด10ทีมด้วยกัน
ใช่ครับ
นะครับบอกไว้ก่อนทีมที่ลงแข่งขันเนี่ยผมขออนุญาตบอกก่อนนะเจษนะว่ามีทีมอะไรบ้างนอกจากยาสูบก็มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโอสถสภาการท่าเรือธนาคารกรุงไทย
ครับผม เชิญครับพี่
BC เทโรศาสนมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนาคารกรุงเทพทสทคอร์ปอเรชั่นหรือ TOT นั่นแหละนะครับแล้วก็ราชนาวีนะครับซึ่งก็ถ้าจะมองไปแล้วในทีมใหญ่ก็ยังอยู่นะครับอย่างท่าเรือกรุงไทย BC เทโรตอนนั้นธนาคารกรุงเทพก็ยังอยู่นะครับ แล้วพอถึงช่วง3นัดสุดท้ายก็ถือว่าที่เจตบอกว่าเริ่มมีความหวังแล้วในการที่จะลุ้นแชมป์กลายเป็นว่าเมื่อเริ่มมีความหวังแล้วเนี่ยทีมเริ่มกดดันมากขึ้นไหมครับ
ก็เริ่มกดดันมากขึ้นครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาถึงพวก3แมตช์สุดท้ายเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราโชว์ให้เห็นคือสปิริตในทีมของเราค่อนข้างที่จะดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราโดนยิงนำไปแล้วมีประมาณ 2-3 แมตช์นะครับที่เราโดนยิงนำแล้วแล้วเราสามารถที่จะกลับมาได้ในเรื่องของการที่เวลาที่เราคิดว่าเราจะชนะแล้วในครึ่งแรกแล้วพอเข้าไปในห้องแต่งตัวเนี่ย
อืม อืม
เรากลับโดนยังไงอะเรียกว่าโดนตำหนิค่อนข้างที่จะเยอะเลยว่า เราค่อนข้างที่จะประมาท
โอ้โหละเอียดทุกเม็ดเลยนะทีนี้มาพูดถึงการลุ้นแชมป์ในช่วง3นัดสุดท้ายมันเป็นยังไงบ้างครับให้เล่าสถานการณ์ตอนนั้นหน่อยเจอทีมอะไรแล้วเป็นยังไงบ้าง
ในช่วง 3-4 นัดสุดท้ายเนี่ยเราก็กำลังลุ้นกับหัวตารางนะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าโอสถยาสูบ
อืมอืม
แล้วก็จะเป็นแมตช์ตัดสินในแมตช์สุดท้ายว่าเราจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ในการเจอกับธนาคารกรุงเทพ
ครับ อืม
แล้วในแมตช์สุดท้ายเนี่ยมันจะมี3ทีมที่จะลุ้นแชมป์อยู่ครับก็จะเป็นพวกการไฟฟ้าโอสถแล้วก็ทีมยาสูบครับสถานการณ์ของยาสูบในแมตช์สุดท้ายเนี่ยก็คือต้องพึ่งตัวเองโดยที่ถ้าชนะก็คือไม่ต้องดูทีมอื่นเลย
อืม อ่า
ถ้าชนะแต้มเราก็ จะขี่เขา1แต้ม
เงื่อนไขเดียว
ทุกทีม
เกมนั้นเป็นยังไงครับอยากถามเจดนิดนึงก่อนลงสนามมันมีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะสำหรับการปลุกเร้าของบอจิส
เกมนั้นก่อนผมก็พูดถึงตัวผมก่อนเลยแมตช์นั้นผมคิดว่าผมไม่ได้เล่นแน่นอน เพราะว่าในแมตช์ที่ผมเจอกรุงไทยเนี่ย
เพราะว่า
ผมเหมือนมีอาการบาดเจ็บจากการเล่นกับธนาคารกรุงไทยและเจ็บข้อเท้าผมก็ขอให้บอจิตบอกผมไม่ขอลงได้ไหมผมกลัวว่าจะเป็นตัวถ่วงของทีมเขาก็บอกไม่ได้มันจะมีเวลาอยู่1วันเขาก็จะให้โค้ชประตูครับโมเรล่ารอยเตอร์โมเรล่า เขาจะมา รักษาในเรื่องของการนวดการมัสซาจในเรื่องของข้อเท้าให้ผม
อืม
จนผมสามารถที่จะเล่นได้เขาบอกว่าเขาต้องการคนที่ลงไปบัญชาการเกมส่วนที่เขาจะพูดว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องคิดถึงผลการแข่งขันทำให้ดีที่สุดแล้วยอมรับกับผลที่ออกมาแค่นั้นพอ
เกมนั้นเป็นยังไงครับผลการแข่งขัน
ผลการแข่งขันเราชนะ 3-0 ครับพี่แล้วก็ทุกคนก็ยินดีทุกคนก็ดีใจทั้งหมด
โอ้โห แล้วคิดยังไงครับที่ว่าหลายหลายคนเนี่ยที่หรือว่าพวกบรรดากูรูเกจิทั้งหลายเนี่ย เขามองว่าโอ้โหมันเป็นยิ่งกว่าเทพนิยายมันเป็นยิ่งกว่าตำนานสำหรับทีมพนักงานยาสูบ
ก็อาจจะมีเรื่องของโชคเป็นบางส่วนด้วยเพราะว่าปีนั้นอาจจะพวก เทโรเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะ drop ลงไปก็ได้แต่เราก็
ครับ
ยึดมั่นในเรื่องของการทำงานที่มันหนักแล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของสปิริตทีมแล้วก็สร้างเป้าหมายด้วยกันเกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
แล้วมันทำให้ผลการแข่งขันออกมาได้ค่อนข้างที่จะตามที่เราต้องการจริงๆ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่ณตอนนี้เนี่ยถามจริงๆเนี่ยพอย้อนกลับไปดูจากตอนนี้เลยนะณช่วงเวลานี้เนี่ย
ครับ
กลับไปคิดหรือว่าย้อนวันวานไปเนี่ย เจยังรู้สึกแบบประทับใจหรือยังรู้สึกเหลือเชื่อไหม
โดยส่วนตัวคือประทับใจมากพี่แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะไปถึงแชมป์ได้อะไรเงี้ยในตั้งแต่แบบเราหนีตกชั้นมาตั้งแต่เราเพย์ออฟมาอะไรก็แล้วแต่ในทีมที่การทำงานร่วมกันเนี่ยแม้ว่ามันจะทำงานหนักก็จริงแต่ว่าเราจดจำเวลาที่มันมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็การทำงานหนักดีกว่าการที่มันปล่อยให้ทำงานไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้มีความทรงจำที่ดี
คือจะว่าไปแล้วเนี่ยเทพนิยายยาสูบเนี่ยมันไม่ได้มาเพราะโชคช่วย มันมีเรื่องของการทำงานหนักนะครับกว่าที่จะมาถึงจุดนี้
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องอุทาหรณ์สอนใจได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากประสบความสำเร็จสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนฟุตบอลไทยบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมพนักงานยาสูบในชุดนั้น
ฝากแฟนบอล พนักงานโรงงานยาสูบนะครับที่คอยติดตามไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อดีตหรือปัจจุบันหรือว่าอยู่ในความทรงจำนะครับ อยากให้ทุกคนคิดว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันสามารถที่จะ สร้างรอยยิ้มให้กับ แฟนบอลได้ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ทีมยาสูบเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่
ครับ
ในสารระบบของบอลไทยก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าอาจจะรอวันเวลาที่จะกลับมาสิ่งสำคัญคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่า คุณจะตามเชียร์ตอนที่มันรุ่งเรืองหรือว่าตอนที่มันไม่ได้ไปตามเป้าที่ต้องการเนี่ยทีมพนักงานยาสูบก็คือจะอยู่ในใจของแฟนบอลทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ
ครับ
ให้กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยเป็นความรู้สึกดีๆเก็บไว้ตลอดไปครับ
อืม ครับอันนี้นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะแฟนฟุตบอลพนักงานยาสูบแฟนทุกทีมนะครับก็สามารถที่จะฟังตรงนี้ได้แล้วก็คิดตามทำตามได้เหมือนกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอดีตกัปตันทีมพนักงานยาสูบชุดแชมป์ฟุตบอลไทยลีกครั้งที่9อย่างเจษฏา จิตรสวัสดิ์มากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาละครับเราลากันไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่กับตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ